สวัสดีพี่ป.2 นะคะ วันนี้ในจินตคณิต เล่ม 401 นะคะ ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า 11 นะคะ เล่มนี้จะเป็นบวกลบนะ ทุกทีคุณครูจะทำให้ดู และให้นักเรียนทำไปพร้อมๆกัน 10 ข้อนะคะ ตั้งแต่ข้อ A6 จนถึง A10 แล้วก็ B6 จนถึง B10 นะคะ คราวนี้เราจะเพิ่มจำนวนข้อนะคะ เพื่อให้เด็กๆดีดไปพร้อมกันกับคุณครูจะได้เป็นการทบทวนสูตรนะคะ ก็จะเริ่ม จากข้อ 6 ถึงข้อ 10 ทั้ง 4 คอลัมน์เลยนะคะ เลื่อนลูกคิดไปที่ A6 ก่อน อ่านโจทย์เลยค่ะ 75 21 8 6 นะคะ 75 มี 7 กับ 5 21 มี 2 กับ 1 8 8 ไม่ได้ บวก 3 ลบ 5 เพิ่ม 10 เพิ่ม 10 ไม่ได้ ลบ 9 เพิ่ม 10 ในหลักร้อยนะคะ อันนี้เลยไปจนถึงหลักร้อยเลยนะ 6 ไม่ได้ลบ 4 เพิ่ม 10 นะคะ คำตอบคือ 110 นะ เคลียร์ ต่อไปข้อ 7 ค่ะ 7 6 80 49 7 มี 5 กับ 2 รวบ 6 ไม่ได้ บวก 1 ลบ 5 เพิ่ม 10 80 มี 8 กับ 0 49 มี 4 กับ 9 4 ไม่ได้ลบ 6 เพิ่ม 10 นะคะ 9 ไม่ได้ลบ 1 เพิ่ม 10 ทันไหมคะ คำตอบคือ 142 นะ คนที่พอได้ต้องพูดสูตรไปด้วยนะคะ พูดสูตรไปกับคุณครูนะ เป็นการทบทวนนะคะ 87 ลบ 59 29 87 มี 8 กับ 7 ลบ 59 ลบ 5 กับ 9 ลบ 9 ไม่ได้ลบ 10 เพิ่ม 1 นะคะ 2 2 ไม่ได้ลบ 8 เพิ่ม 10 นะคะ 9 มี 5 กับ 4 รวบ คำตอบคือ 39 เคลียร์ ต่อไป 21 4 9 57 21 มี 2 กับ 1 4 ไม่ได้บวก 5 ลบ 1 นะคะ 9 ได้ไหม ไม่ได้บวก 4 ลบ 5 เพิ่ม 10 นะคะ 57 มี 5 กับ 7 7 ไม่ได้ลบ 3 เพิ่ม 10 ได้คำตอบเท่าไหร่คะ 91 มี 9 กับ 1 นะคะ ต่อไปข้อ 10 เคลียร์ 9 2 54 ลบ 30 9 มี 5 กับ 4 รวบ 2 ไม่ได้ลบ 8 เพิ่ม 10 นะคะ 54 มี 5 กับ 4 4 ไม่ได้บวก 5 ลบ 1 ลบ 30 ลบ 3 กับ 0 ลบ 3 ไม่ได้บวก 2 ลบ 5 คำตอบคือเท่าไหร่คะ 35 มี 3 กับ 5 นะคะ เลื่อนขึ้นไปเลย ต่อไปข้อ 6 ข้อ 6 B6 นะคะ 93 ลบ 80 2 4 93 มี 9 กับ 3 ลบ 80 ลบ 8 กับ 0 2 ไม่ได้ทำไงคะ บวก 5 ลบ 3 4 ปัดขึ้น 4 เมตร คำตอบคือเท่าไหร่คะ 19 มี 1 กับ 9 9 5 ลบ 10 67 9 มี 5 กับ 4 รวบ 5 ไม่ได้ลบ 5 เพิ่ม 10 ลบ 10 ลบ 1 กับ 0 67 มี 6 กับ 7 7 ไม่ได้ลบ 3 เพิ่ม 10 คำตอบคือ 71 มี 7 กับ 1 ต่อไปข้อ 8 6 78 ลบ 29 5 6 มี 5 กับ 1 รวบ 78 มี 7 กับ 8 8 ไม่ได้ ทำไงคะ ลบ 2 เพิ่ม 10 ไม่ได้ 8 มี 5 กับ 3 บวก 3 ลบ 5 เพิ่ม 10 ลบ 29 ลบ 2 กับ 9 ลบ 9 ไม่ได้ ลบ 1 โทษค่ะ ลบ 9 ไม่ได้ ลบ 10 บวก 5 ลบ 4 5 ไม่ได้ ลบ 5 เพิ่ม 10 คำตอบคือเท่าไหร่คะ 60 มี 6 กับ 0 ต่อไปข้อ 18 ข้อ 9 นะคะ 18 6 7 94 18 มี 1 กับ 8 6 6 ไม่ได้บวก 1 ลบ 5 เพิ่ม 10 7 ไม่ได้ลบ 3 เพิ่ม 10 94 มี 9 กับ 4 9 ไม่ได้ลบ 1 เพิ่ม 10 ในหลักร้อยนะคะ 4 ไม่ได้บวก 5 ลบ 1 คำตอบคือ 125 เคลียร์ต่อไปข้อ 10 นะคะ B 10 75ลบ39 4 1 75 มี 7 กับ 5ลบ39ลบ3กับ9ลบ3ไม่ได้บวก2ลบ5ลบ9ไม่ได้ลบ10เพิ่ม1ใช่ไหมคะ4ไม่ได้ลบ6เพิ่ม10 1ปัดขึ้น1เมตรคำตอบคือ41มี4กับ1นะคะ ทีนี้มาดูคอลัมน์ C เริ่มที่ข้อ 6 เหมือนกันนะคะ อ่านโจทย์เลย86 90 25 86มี8กับ6 90มี9กับ0 9ไม่ได้ลบ1เพิ่ม10ในหลักร้อยนะคะ ต่อไป2ปัดขึ้น2เมตร5ไม่ได้ลบ5เพิ่ม10คำตอบคือเท่าไหร่คะ183ต่อไปข้อ 7 อ่านโจทย์เลยค่ะ3 30 25 6 3ปัดขึ้น3เมตร30มี3กับ0นะคะ25มี2กับ5 2ไม่ได้บวก5ลบ3 5นิ้วชี้ปัดลง6 6ไม่ได้บวก1ลบ5เพิ่ม10คำตอบคือเท่าไหร่คะ64มี6กับ4นะคะบรรทัดไหนที่ไม่มีสูตรไม่ติดสูตรใดๆให้รีบดีดนะคะจะได้เร็วขึ้น ต่อไปข้อ8 80 4 6ลบ51 80มี8กับ0 4ปัดขึ้น4เมตร6ไม่ได้ลบ4เพิ่ม10ลบ51ลบ5กับ1ลบ1ไม่ได้ลบ10เพิ่ม9ได้คำตอบเท่าไหร่คะ39มี3กับ9ต่อไปข้อ9 9 78ลบ52 8 9มี5กับ4รวบ78มี7กับ8 8ไม่ได้ลบ2เพิ่ม10นะคะลบ52ลบ5กับ2 8ไม่ได้บวก3ลบ5เพิ่ม10ได้คำตอบเท่าไหร่คะ43มี4กับ3นะคะ ข้อ10ของคอลัมน์ C นะ83ลบ65 6 80มี8กับ0 3ปัดขึ้น3เมตรลบ65ลบ6กับ5ลบ5ไม่ได้ลบ10เพิ่ม5ดึงลงมา6ไม่ได้บวก1ลบ5เพิ่ม10นะคะคำตอบคือ24มี2กับ4 ทีนี้เรามาดูคอลัมน์สุดท้ายแล้วนะคะ คอลัมน์สุดท้าย คอลัมน์ D นะคะ อ่านโจทย์พร้อมกัน D6 นะคะ 42 9 3 61 42 มี 4 กับ 2 9 ไม่ได้ลบ 1 เพิ่ม 10 ไม่ได้บวก 5 ลบ 4 นะ ทันไหมคะ 3 ปัดขึ้น 3 เมตร 61 มี 6 กับ 1 6 ไม่ได้บวก 1 ลบ 5 เพิ่ม 10 นะคะ 1 ไม่ได้บวก 5 ลบ 4 ดึงลงมา คำตอบคือ 115 ค่ะ ต่อไปข้อ 7 5 81 ลบ 40 2 5 นิ้วชี้ปัดลง 81 มี 8 กับ 1 ลบ 40 ลบ 4 กับ 0 ลบ 4 ไม่ได้บวก 1 ลบ 5 0 ต่อไป 2 ปัดขึ้น 2 เมตร คำตอบได้เท่าไหร่คะ 48 มี 4 กับ 8 นะคะ ต่อไป 65 3 ลบ 20 60 มี 6 กับ 0 5 นิ้วชี้ปัดลง 3 ปัดขึ้น 3 เมตร ลบ 20 ลบ 2 กับ 0 ลบ 2 ไม่ได้บวก 3 ลบ 5 นะคะ คำตอบได้เท่าไหร่คะ 48 มี 4 กับ 8 อย่างที่บอกนะคะ บรรทัดไหนไม่มีสูตรต้องรีบดีดนะ คุณครูก็จะพูดเร็วนะคะ ถ้าไม่มีสูตร เพราะว่าพวกเราต้องเริ่มคล่องแล้วนะ ข้อ 9 9 6 81 ลบ 34 9 มี 5 กับ 4 รวบ 6 ไม่ได้ลบ 4 เพิ่ม 10 นะคะ 81 มี 8 กับ 1 โดยตรงเลย ลบ 34 ลบ 3 กับ 4 ลบ 4 ไม่ได้บวก 1 ลบ 5 ไวหน่อย คำตอบคือ 62 มี 6 กับ 2 นะคะ เหลือข้อ 10 ข้อสุดท้าย D10 นะคะ 45 7 2 61 45 มี 4 กับ 5 7 ไม่ได้ บวก 2 ลบ 5 เพิ่ม 10 ไม่ได้ บวก 5 ลบ 4 นะคะ 2 ปัดขึ้น 2 เมตร 61 มี 6 กับ 1 6 ไม่ได้บวก 1 ลบ 5 เพิ่ม 10 ในหลักร้อย 1 ปัดขึ้น 1 เมตรได้ไหมคะ ไม่ได้ บวก 5 ลบ 4 ดึงลงมา คำตอบคือ 115 นะ โอเค ทำพร้อมกันแล้ว กี่ข้อคะเนี่ย 20 ข้อนะคะ ที่เหลืออีก 20 ข้อฝั่งซ้ายมือตั้งแต่ A ถึง D ให้นักเรียนลงมือทำนะคะ และอย่าลืมส่งการบ้านมาให้คุณครูนะ พบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ